สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เป็นเกมที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาลประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะฮะ มีเตะกันอยู่ ห้า คู่ด้วยกัน เริ่มต้นกันที่คู่แรกก่อนเลย ไลป์ซิกครับ เปิดบ้านเสมอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป สองสอง ครับ เกมนี้ไลป์ซิกได้ สอง ประตูจากลูคัสโคสเตอร์มัน แล้วก็ทางแพทริกชิก ส่วนทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ย ทีมเยือนก็มาได้ สอง ประตูจากมาโก้ครูยิก และก็คริสตอฟปีอาเทคที่ยิงจุดโทษเข้าไป ก็จบเกมแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนนะฮะ คู่ต่อไปเอาส์บัวครับ เปิดบ้านเสมอกับพาดาบอนไป ศูนย์ศูนย์ ฟอร์ทูน่าดุเซนดอร์ฟก็เฉือนเอาชนะชาลเก้ไป สองหนึ่ง ครับ เกมนี้ทีมเยือนชาลเก้นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเวสตันแมคเคนนี่ฮะ แต่ว่าฟอร์ทูน่าดุเซนดอร์ฟก็มายิงแซงสองลูกรวดจากลูเวนเฮนนิง แล้วก็คีแนนคาราแมน มาต่อกันที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับ เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โคโลนไป สามหนึ่ง ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากทางคริสตอฟ บาลแกตเนอร์ครับ เหมาไป สอง เม็ด แล้วก็อีกลูกเป็นสตีเวนซูเบอร์ ส่วนทางทีมเยือน เอฟ ซี โคโลนเนี่ยได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากฟอเรนไคส์นั่นเองครับ ก่อนจะปิดท้ายกันที่ อูนิโอนเบอร์ลินครับ เปิดบ้านเสมอกับทางไมล์ศูนย์ห้าไป หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมนี้อูนิโอนได้ หนึ่ง ประตูจากมาคัสอินวาเซนครับ ส่วนทางทีมเยือนไมล์เนี่ยได้ หนึ่ง ประตูจากลิดเดิลบาคุนั่นเอง มาดูกันที่สรุปตารางคะแนนหลังจากผ่านไป ยี่สิบแปด เกมด้วยกันครับ อันดับหนึ่งตอนนี้ก็เป็นไบเยิร์นมิวนิกที่เก็บไป หกสิบสี่ คะแนน อันดับสอง ดอร์ทมุนด์ ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับสาม ไลป์ซิก ห้าสิบห้า คะแนน อันดับสี่ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับห้า ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมี ห้าสิบสาม คะแนนเช่นกัน อันดับหก โวล์ฟบวก สี่สิบสอง คะแนน อันดับเจ็ด ฮอฟเฟนไฮม์ สามสิบเก้า อันดับแปด ไฟรบวก สามสิบแปด แล้วก็อันดับเก้าเป็นชาลเก้มี สามสิบเจ็ด มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะ อันดับสิบ ตอนนี้ก็เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินมี สามสิบห้า คะแนน อันดับสิบเอ็ด โคโลน สามสิบสี่ อันดับสิบสอง เอาส์บวก สามสิบเอ็ด อันดับสิบสาม ยูเนียนเบอร์ลินมี สามสิบเอ็ด คะแนนเช่นกัน อันดับสิบสี่ แฟรงก์เฟิร์ต ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสิบห้า ไมน์ ศูนย์ห้า มี ยี่สิบแปด อันดับสิบหก ฟอร์ทูน่าดูเซนดอร์ฟ ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบเจ็ด เบรเมน ยี่สิบสอง คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับที่สิบแปด เป็นพาเดบอร์นมีอยู่ สิบเก้า คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดในสัปดาห์นี้ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป ยี่สิบเจ็ด ประตู แล้วเดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดต่อไปครับผมนัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้นะฮะ ก็เริ่มที่เสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมก็จะมีทางไฟรบวกครับ เจอกับทางเลเวอร์คูเซ่น แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเจอเอาส์บวก ไมน์พบกับฮอฟเฟนไฮม์ ชาลเก้เปิดบ้านเจอกับเบรเมนครับ คู่นี้ พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ถ่ายทอดสดด้วยนะฮะ ต่อกันที่โวล์ฟบวกเจอแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็คู่ดึกเป็นบาเยิร์นเจอกับฟอร์ทูน่าดูเซนดอร์ฟ ส่วนอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมมีโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านเจอกับทางอูนิโอนเบอร์ลินครับ คู่นี้ พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ก็ถ่ายทอดสดเช่นกันฮะ และก็อีกคู่ดึกที่ เตะกันก็จะเป็นพาเดบอร์นเจอกับดอร์ทมุนด์ฮะ ก็จะปิดท้ายกันที่ Monday Night ต่อเช้าวันอังคารที่ สอง มิถุนายนก็จะเป็น เอฟ ซี โคโลนเปิดบ้านเจอกับไลป์ซิก